สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เสาวลักษณ์น้อยสุพรรณนะคะ คุณครูจากโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา 3 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะนำข้อมูลของน้องๆจากโรงเรียนบรรหารนะคะ มานำเสนอข้อมูลการเกี่ยวกับเรื่องรายวิชาการศึกษาค้นคว้า และสร้างองค์ความรู้นะคะ ในส่วนของ IS1 ค่ะ ซึ่งเราเรียนกันในภาคเรียนที่ 1 มาผสมสานกับรายวิชาการสื่อสารและการนำเสนอนะคะ ซึ่งเป็นรายวิชา IS2 ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะน้องๆจากโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา 3 เนี่ยมีข้อมูลในเรื่องของหลักวิชาการ แล้วก็การดำเนินงานของน้องๆเนี่ยค่อนข้างจะครบถ้วนและก็สมบูรณ์มากนะคะ ดังนั้นทุกคนควรจะมาดูข้อมูลกันนะคะ ว่ามีอะไรให้เราติดตามกันบ้างค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอัศวินจีนพันธ์ เลขที่ 10 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/13 มาจากโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา 3 วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ของสารดับกลิ่นมะนาวและมะกรูด บทที่ 1 ที่มาและความสำคัญ เนื่องจากกลุ่มของข้าพเจ้าที่บ้านของเพื่อนและตัวข้าพเจ้า มีพืชผักสวนครัวอยู่หลายชนิด เช่น มะกรูดและมะนาว ที่หล่นทิ้งไว้ใต้ต้นเป็นจำนวนมาก ทางกลุ่มของข้าพเจ้าคิดว่าผลของมะกรูดและมะนาวน่าจะมีประโยชน์ และน่าจะทำการทดลองได้ จึงได้คิดค้นและศึกษาวิธีการทำสเปรย์ดับกลิ่นจากธรรมชาติ เพื่อลดค่าใช้จ่ายได้อีกทาง ซึ่งวัตถุดิบทำจากธรรมชาติหาได้ภายในครัวเรือนและท้องถิ่นไม่อันตราย ทางสมาชิกในกลุ่มได้ปลูกเป็นจำนวนมาก จึงได้ลองนำผลมะนาวและมะกรูดมาใช้เป็นส่วนผสมในการทำสเปรย์ดับกลิ่นจากธรรมชาติ ปัญหาห้องน้ำของโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา 3 มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ และกลิ่นอับในห้องน้ำของโรงเรียนทำให้ผู้คนที่เข้ามาใช้มีสุขภาพที่ไม่ค่อยดี ด้วยเหตุผลดังนี้ กลุ่มของข้าพเจ้าจึงอยากแก้ปัญหา จึงได้ทำการทดลองสเปรย์ดับกลิ่นจากธรรมชาติขึ้นมา เพื่อให้ห้องน้ำของโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา 3 มีกลิ่นที่ น่าพึงประสงค์และถูกสุขอนามัย วัตถุประสงค์ 1. เพื่อเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ของสารดับกลิ่นระหว่างมะกรูดและมะนาว 2. เพื่อนำผลิตภัณฑ์ของสารดับกลิ่นระหว่างมะนาวและมะกรูดนำไปใช้ประโยชน์ตามสถานที่ต่างๆ เพื่อสร้างบรรยากาศที่หอมสดชื่นและสะอาดถูกสุขอนามัยให้ได้มากที่สุด 3. เพื่อสร้างรายได้และเตรียมตัวเป็นผู้ประกอบธุรกิจในอนาคต ขอบเขตของการศึกษา ขอบเขตด้านเนื้อหา การศึกษาครั้งนี้เป็นการเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ของสารดับกลิ่นจากธรรมชาติโดยใช้มะนาวและมะกรูด 2. ขอบเขตด้านระยะเวลา 1-3 เดือน โดยเริ่มวันที่ 1 มิถุนายน 2565 ถึง 31 สิงหาคม 2565 3. ขอบเขตด้านสถานที่ห้องน้ำโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา 3 และบ้านพักของผู้วิจัย ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ห้องน้ำมีกลิ่นที่ดีขึ้น และกลิ่นเหม็นลดน้อยลง 2. นักเรียนและครูมีสุขอนามัยที่ดีขึ้น ในการเข้าห้องน้ำที่โรงเรียนและบ้านพักของผู้วิจัย 3. นักเรียนสามารถสร้างรายได้และเตรียมตัวเป็นผู้ประกอบธุรกิจในอนาคตได้ บทที่ 2 เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง การศึกษาการเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ของสารดับกลิ่นจากธรรมชาติ มีจุดประสงค์เพื่อลดกลิ่นอับและสร้างบรรยากาศที่หอมสดชื่น สะอาดถูกสุขอนามัย จากการใช้ผลิตภัณฑ์สารดับกลิ่นจากธรรมชาติได้แก่มะนาวและมะกรูด เปลือกผลไม้และสมุนไพรต่างๆ คณะผู้ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลที่เกี่ยวข้อง บทที่ 3 วัตถุดิบ กลิ่นที่ 1 ทำจากมะนาว ใช้มะนาว 50 ลูก กลิ่นที่ 2 ทำจากมะกรูด ใช้มะกรูด 50 ลูก วิธีดำเนินการ กลิ่นที่ 1 1. นำมะนาว 50 ลูกมาผ่าครึ่งแล้วนำไปคั้นเพื่อเอาน้ำ 2. นำน้ำมะนาวที่คั้นแล้วมากรองด้วยกระชอนพลาสติก 3. แล้วนำน้ำมะนาวที่กรองแล้วบรรจุลงขวดสเปรย์ กลิ่นที่ 2 1. นำมะกรูด 50 ลูกมาผ่าครึ่งแล้วนำไปคั้นเพื่อเอาน้ำ 2. นำมะกรูดที่คั้นแล้วมากรองด้วยกระชอนพลาสติก 3. นำน้ำมะกรูดที่กรองแล้วมาบรรจุลงขวดสเปรย์ ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง 1. ประชากรที่ใช้ในการทดสอบครั้งนี้ คืออาจารย์ผู้สอนและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/13 แบ่งเป็น 2 กลุ่มดังนี้ 1.1 อาจารย์ผู้สอนจำนวน 1 คน 1.2 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/13 จำนวน 26 คน การเก็บรวบรวมข้อมูล ผู้ศึกษาดำเนินการเก็บข้อมูลโดยดำเนินตามขั้นตอนดังนี้ 1. เก็บรวบรวมข้อมูลจากแบบสอบถาม 1.1 กลุ่มของข้าพเจ้าส่งแบบสอบถามให้อาจารย์ผู้สอนและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/13 ที่เป็นกลุ่มตัวอย่าง โดยส่งแบบสอบถามออนไลน์ ผ่านทางไลน์ 1.2 นำแบบสอบถามที่ได้มาตรวจสอบความสมบูรณ์ถูกต้อง และนำข้อมูลที่ได้จากการตอบแบบสอบถามมาเรียบเรียงเนื้อหา การวิเคราะห์เนื้อหา ผู้ศึกษานำข้อมูลที่ได้มาจากการทำวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์สำเร็จรูปและดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูลดังนี้ ส่วนที่ 1 ข้อมูลทั่วไป แจกแจงความถี่และร้อยละ ส่วนที่ 2 ข้อมูลเกี่ยวข้องกับความพึงพอใจในด้านกลิ่นของผลิตภัณฑ์สารดับกลิ่นธรรมชาติ บทที่ 4 ผลการศึกษา ผลการเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ของสารดับกลิ่นจากธรรมชาติมะนาวและมะกรูดสรุปได้ว่า 1. กลิ่นมะนาวสามารถดับกลิ่นในห้องน้ำได้ดีกว่า และหอมกว่ากลิ่นมะกรูด 2. กลิ่นมะกรูดไม่ค่อยมีกลิ่นหอมจึงดับกลิ่นเหม็นในห้องน้ำได้ไม่ดี ข้อเสนอแนะ ผู้เข้าร่วมโครงการผลการเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ของสารดับกลิ่นธรรมชาติจากมะนาวและมะกรูด มีความพึงพอใจและความประทับใจอยู่ในเกณฑ์ระดับดีมาก ในการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ได้รับความรู้ที่เป็นประโยชน์ที่สามารถนำไปต่อยอดได้ บทที่ 5 สรุปผลการศึกษา ผลการเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ของสารดับกลิ่นจากธรรมชาติกลิ่นมะนาวและกลิ่นมะกรูด สรุปได้ว่ากลิ่นมะนาวสามารถดับกลิ่นในห้องน้ำได้ดีกว่าและหอมกว่ากลิ่นมะกรูด เพราะกลิ่นมะกรูดไม่ค่อยมีกลิ่นที่หอมจึงดับกลิ่นห้องน้ำได้ไม่ดีเท่ากลิ่นมะนาว อภิบายผล ผลการศึกษาเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ของสารดับกลิ่นจากธรรมชาติกลิ่นมะนาวและกลิ่นมะกรูด สรุปได้ว่ากลิ่นมะนาวสามารถดับกลิ่นเหม็นในห้องน้ำได้ดีกว่ากลิ่นมะกรูด อาจเป็นเพราะว่ากลิ่นมะนาวมีความหอมมากกว่ากลิ่นมะกรูด อีกทั้งกลิ่นมะนาวขจัดกลิ่นเหม็นในห้องน้ำได้นานกว่า ซึ่งกลิ่นมะกรูดจะขจัดกลิ่นในห้องน้ำได้ไม่นาน ข้อเสนอแนะในการศึกษาครั้งต่อไป 1. การศึกษาข้อมูลในเรื่องวิธีการทำสเปรย์ดับกลิ่นจากธรรมชาติ 2. หาข้อมูลเกี่ยวกับวัตถุดิบในการทำสเปรย์ดับกลิ่นจากธรรมชาติให้มากขึ้น 3. หาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสรรพคุณของสารดับกลิ่นจากธรรมชาติให้หลากหลายมากขึ้น บทที่ 6 ความรู้ที่ได้รับจากการปฏิบัติงาน ได้รับความรู้เกี่ยวกับการทำผลิตภัณฑ์สารดับกลิ่นจากมะนาวมะกรูด ได้ประโยชน์และสรรพคุณของสมุนไพรแต่ละชนิด ได้แก่ มะนาวและมะกรูด ประสิทธิภาพของการดับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ในห้องน้ำในการศึกษา การเปรียบเทียบพบว่ามะนาวดับกลิ่นได้ดีกว่ามะกรูด ความรู้สึกที่เกิดขึ้นหลังจากการปฏิบัติงาน ได้เรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาต่างๆ ที่เราได้พบเจอในการดำเนินงาน และได้ลงมือทำเป็นงานของเราแล้วยังเห็นความสามัคคีของคนในกลุ่ม ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ที่เราไม่เคยทำ และได้คิดริเริ่มสร้างสรรค์ ที่จะแก้ปัญหาและโครงงานของเราอาจจะต่อยอดในการทำรายได้หรือสร้างรายได้ให้คนอื่นได้ ทักษะที่ได้รับจากการฝึกฝนจากการปฏิบัติงาน 1. ทักษะการสื่อสาร 2. ทักษะการคิด 3. ทักษะการแก้ปัญหา 4. ทักษะชีวิต ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ